เอาเลยครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่กับผม LIGHTSTRONG กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกตั้งค่ายิงหัวสำหรับ patch ใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมคือผมได้มีโอกาสได้ไปเล่นกับอดีตนักแข่ง Pro League คนหนึ่งนะครับเขามีชื่อว่าไม่บอกดีกว่าให้ทุกคนเดาเอานะก็คือทีนี้เนี่ยเขาอึ้งครับเพราะว่าผมยิงหัวได้ค่อนข้างเวอร์มากๆนะครับในเกมนั้นนะซึ่งเขาก็เลยถามว่าใช้โปรหรือเปล่ามีตั้งค่าอะไรยังไงแนะนำไหมผมก็บอกว่าผมไม่ได้ใช้โปรนะผมใช้การตั้งค่าที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับและมันเหมาะสำหรับ patch ใหม่นี้มากๆเลยนะและวันนี้ผมก็จะมาแจกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมต้องขออภัยที่ลงคลิปช้านะครับช่วงนี้ก็คือโทรศัพท์ผมพังนะฮะโทรศัพท์ที่ใช้ในการแคสเกมนะครับผมก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคือน้ำมันเข้าและมันรวนนะครับจอเป็นเส้นด้วยนะก็เลยทำงานลำบากนะครับโอเคครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ LIGHTSTRONG ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเราไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม let's go โอเคครับเรามาดูที่ตั้งค่าตัวเกมกันก่อนนะครับผมสำหรับตั้งค่าตัวเกมนะมองรอบๆครั้งนี้นะครับผมจะใช้เป็น 96 นะครับผมแล้วก็ตามด้วยกล้อง Red Dot นะครับอยู่ที่ 54 นะตามด้วย scope 2 30 scope 4 35 ลำกล้อง sniper นะครับอยู่ที่ 72 นะครับมุมมองอิสระจะปรับเป็น 77 นะครับผมส่วนปุ่มยิงนะครับผมน้องๆหลายคนเนี่ยชอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าพี่ใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับก็คือผมใช้อยู่ที่ 60 นะครับผม 60 นะครับผมลองไปตั้งตามกันได้เลยนะครับมันจะปัดแบบเข้ามือได้โคตรง่ายนะครับผมส่วน DPI นะครับ DPI มือถือเนี่ยนะครับผมครั้งนี้ผมได้มาเป็น 900 นะครับทุกคนลองนำไปใส่กันได้นะในระบบ Android นะครับผมแต่ใครที่เล่นใน iPhone นะครับผมก็ปรับสุดเลยมันปรับสุดได้เพียงแค่ 120 DPI นะครับก็นั่นแหละตามนั้นนะครับผมแต่ว่าผมเล่นใน Android นะก็ลองไปทำตามกันได้เลยนะครับผมอยู่ที่ 900 นะส่วนตั้งค่าต่างๆก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ปกติทุกอย่างนะครับผมประมาณนี้ไม่มีอะไรแหละตั้งค่าตัวนี้นะครับผมเอาไปซ้อมในห้องซ้อมรูปแบบใหม่นะที่ FreeFire อัปเดตเข้ามานะครับบอกเลยว่ายิงหัวค่อนข้างที่จะเวอร์นะครับตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมว่ามันเข้าหัวได้แบบเวอร์มากไม่ว่าจะเป็นปืน AR หรือว่าปืนสั้นปืนลูกซองคือแบบยิงหัวได้ดีมากๆนะครับอีกหนึ่งอย่างผมขออนุญาตแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับน้องๆที่บอกมาว่า damage เหลืองที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่อ่ะเวลาที่เรายิงโดนหัวมันจะแรงกว่า damage แดงก็คือ damage ปกติที่เคยมีไม่ใช่นะครับผมอันนี้คือเป็นแค่สีนะครับไม่ได้เกี่ยวกับความแรงนะฮะก็คือว่าถ้าเราปิดไม่แสดงเลือดหรือว่าไม่แสดงเอฟเฟกต์เนี่ยก็คือมันจะเป็น damage สีเหลืองเวลาที่เรายิงโดนหัวตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมมันจะมีให้เราปรับเข้ามาใหม่นะก็ถ้าทุกคนปรับเป็นแบบคลาสสิกมันก็จะกลับมาเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับความแรงนะครับมันอยู่ที่ระยะมากกว่านะครับไม่ใช่ว่าสีเหลืองแรงกว่านะครับจริงๆแล้วมันก็เท่ากันนะครับเปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปเล่นสดๆให้ดูนะครับเหมือนเดิมครับโหมดที่เราใช้ทดสอบก็คือโหมดหมาป่าเดียวดายนั่นเองนะครับเราไปดูว่าเราจะยิงหัวเขาได้ทั้ง 5 เกมหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับผม let's go มาครับผมรอบที่1นะครับวันนี้ผมก็แต่งตัวเป็นกระต่ายดำมานะครับกระต่ายไว้หน้าที่เราไปสุ่มมาในคลิปที่แล้วนะครับผมมาดูครับตั้งค่านี้นะครับว่ามันจะโกงไหมมันจะยิงหัวได้แบบเวอร์หรือเปล่านะครับเรามาดูกันนะครับผมด่านนี้ไม่ค่อยชอบเลยว่ะทุกคน ปั้ง มาดิ ปาดมา ยังไงพี่โอ้ยตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์ที่มันกำลังรวนนะเล่นอยู่ตอนนี้เฮ้ย เอาเรื่องครับไอหมอนี่เนี่ยผมอยากเจอคนอย่างเงี้ยบางทีเข้ามาแม่งเจอพวกเล่นแล้วออกหรือไม่ก็เล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะอัดตัวนู่นนี่นั่นแบบมันไม่ตื่นเต้นนะชอบคนแบบนี้มันจะ เล้าใจมากกว่า เดี๋ยวพี่จะสอนมวยให้น้อง รอบแรกมันเป็นแค่การดูเชิงมวยนี่ไงบอกแล้วรอบแรกเราดูเชิงครับมา1เท่าครับนี่ครับตั้งค่าบอกเลยว่ายิงหัวได้ดีมากๆนะเราไปทำตามกันดูนะทุกคนบอกเลยว่าสุดจริงๆนะสำหรับคนที่อยากเอาไปงัดหัวในแพทใหม่ๆเอาไปโดดร่มเอาไปดันแรงก็ได้นะครับทุกคนบอกเลยว่าตั้งค่านี้สุดยอดจริงๆโอเครอบที่2นะครับผมซองยาวเหรอเฮ้ย เอาจริงดิเล่นซองยาวไม่ค่อยเป็นซะด้วยนี่ไง แดงแป๊ดนะทุกคนไม่มีขาวผสมนะแดงล้วนๆระเบิดไม่ใช้ครับบอกเลยระดับพี่ไม่มีใช้ระเบิดมาครับวิ่งออกมาแล้ว ยังไงพี่ ปาดออกมาจังหวะนี้เฮ้ย ขาวโบ๊ะมีแดงผสมนิดนึงโป้งโอ้โหย เอาว่ะโอ้โหขาวโบ๊ะเลย ยังไงพี่ ยังไงครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ มีวงสำรองเดี๋ยวเราถอยกลับมาตั้งหลักก่อนแป๊บนึงครับรู้สึกว่าหมอนี่จะตึงอยู่นะจะเอาเรื่องอยู่ นั่นแน่วิ่งจุกครับจังหวะนี้วิ่งจุกเหมือนเขากำลังวิ่งหาเหลี่ยมให้ได้นะพยายามจะเก็บเราให้ได้เหมือนกันเราใช้ความเร็วของกระต่ายไว้ฮะโป้งโอ้โหขาวโบ๊ะ กระโดดมาโป้งเรียบร้อยครับ หัวแตก motherfucker กันเลยทีเดียวเล่นดูไว้นะแต่เสียใจด้วยพี่ไวกว่ารอบนี้ผมขอเล่นเป็นปืนนี้แล้วกัน HVD นะครับผมท่านผู้ชม ปืนนี้ก็แบบงัดหัวได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะมาครับผมมาต่อกันเลยดีกว่าครับช่วงนี้เนี่ยกิจกรรม FreeFire มาเยอะนะใครที่ชอบอะไรก็ไปจัดกันได้เลยเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบหัวแตก motherfucker ปาดมาจังหวะนี้ครับ โผล่มาแล้วปั้ง ตอนนี้โทรศัพท์ผมรวนทุกคนผมทนเล่นได้ไงเนี่ยไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูครับผมปั้งเราทำได้ครับโดดมาจังหวะนี้ปั้ง โอ้ยเฮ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 ้ยหลอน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป้งหลอนหลอน เฮ้ยพี่โอ้ยโทรศัพท์รวนมาทุกคน สวยแล้วไงปั้ง ใครกันแน่จะหัวแตกว่าแล้วไงโอ้โหเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะนี่ฮะถ้าใครไม่เชื่อตอนนี้โทรศัพท์ผมกำลังแย่มากเลยนะถือมายังไม่ถึง2 เดือนเลยน้ำเข้าทีเดียวแม่งไปรวนมั่วซั่วตัวติ๋งเลยตอนนี้ไม่เป็นไรครับผมว่ามันไม่อยู่ที่โทรศัพท์แล้วมันขึ้นอยู่กับฝีมือมากกว่านะ นี่ครับผมยังไงครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูครับโทรศัพท์กากก็ทำได้นะ โป้งโอ้โห ไปยิงขาเขาทำไมวะเนี่ย ขอแก้มือหน่อยพี่ปั้งอุ้ย เสียวว่ะเร็วนะเนี่ยขอโทษพี่เร็วกว่าครับผม โดน SVD ครับยิงเข้ากระบาลโยกเลยเมื่อกี้มาครับรอบสุดท้ายครับผมมาดูว่ารอบนี้เขาจะเลือกปืนอะไรมาให้เรานะปืนอะไรดีนะ อ้าวปืนโปรดครับผมมาวันนี้ผมใช้เป็น skin ไซตามะมานะบอกเลยว่า skin นี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะไปเด็ดหัวมากเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ reload เร็วโหยเข้าหัวเก้าเป็นไรครับ เดี๋ยวโดนไซตามะอัดเข้าหน้า ปังอุ้ยขาวโบ๊ะขอโทษพี่ขอแก้มือ ขอแก้มือ หุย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 เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ได้นี่เขาเรียกว่าคนเล่นที่มีมารยาทนะมาครับผมเกมเริ่มต่อครับมวยคู่นี้สูสีมากครับ 4-2 ครับจังหวะนี้ยังไงครับจะปิดฉากได้หรือเปล่านัดเดียวนะพี่ขอนัดเดียว ไซตามะอัดหน้าโอ้โหขาวโบ๊ะเลยมันอยู่ที่จังหวะเลยทุกคนนะเราใจเย็นทำใจให้ร่มๆกระโดดมาปั้งขาวโบ๊ะขออีกรอบนึงปั้งเรียบร้อยครับแดงแป๊ดเลยทีเดียว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตั้งค่าที่ผมนำเอามาแจกนะครับผมต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ติดหัวทุกเม็ดเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การติดหัวมันก็สูงเหมือนกันนะครับผมก็ลองเอาตั้งค่าที่ผมนำมาแจกเพื่อเล่นกับ patch ใหม่ในวันนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับตั้งค่านี้ก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ LIGHTSTRONG เช่นเคยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม Let's go.